各位朋友大家好สวัสดีครับวันนี้เราก็มาเรียนรู้อักษรจีนเพิ่มเติมนะครับอักษรที่จะมานำเสนอในวันนี้คือคำว่าอ่าเตี้ยนนะครับหมายถึง สายฟ้า อัศนี หรือ กระแสเนาะ ไฟฟ้า อ่านว่าเตี้ยนนะครับซึ่งเราดูตาม ปรากฏการณ์ทางธรรมชาติเนาะนี่คือสายฟ้านะครับที่ฟาดลงมาสู่ดินนะครับเนาะเพราะฉะนั้นอักษรจีนนะครับคนจีนเลยเขียนไว้ก่อนเริ่มต้นเนาะ ให้รู้ว่าวิ ตอนที่ฟ้าผ่าเนี่ยแสงมันจะแปรบแปรบแปรบมาประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นตัวเนี้ยเป็นสัญลักษณ์ของข้างล่างนี้นะครับหมายความว่าเป็นแบบนี้เนาะ เยอะแยะมากมายเลยนะแตกเป็นรากเป็นฝอยไปนะครับอ่าก็เลยเขียนได้ตามลักษณะรูปแบบนี้นะครับ อ่า แล้วอยู่ๆทำไมถึงมีอักษรคำว่าอี่ที่หมายถึงฝนมาประกอบอยู่ข้างบนล่ะให้เรารู้ว่าก่อนฝนจะตกเนี่ยฟ้าจะร้องก่อนนะครับหรือระหว่างฟ้าระระหว่างฝนตกเนี่ย นะครับฟ้าก็จะ ร้องร้องแล้วก็จะเป็นฟ้าแลบก็จะเกิดเป็นกระแสไฟแพลบๆออกมานะครับ ก็เลยเขียนเป็นอักษรนี้นะครับ เพราะว่ามันเกี่ยวกับฝนเนาะ แล้วก็จากนั้นก็ วิวัฒนาการเป็นแบบนี้นะครับ ก็เป็นอักษรจีนปัจจุบันเช่นนี้นะครับเตี้ยนด้านบนก็คือ ด้านบนก็คือ เกี่ยวกับฝนนะครับด้านล่างคือสัญลักษณ์ของ นะครับสายฟ้านะครับที่ฟาดลงมาจาก ข้างบนเนาะโอเคเรามาดูวิธีการเขียนนะครับ นี่ลากลากยาวนิดหนึ่ง อ่าเตี้ยนนะครับเตี้ยนโอเคเนาะ อย่างเช่นคำว่าเตี้ยนฮว่านะหมายถึงโทรศัพท์ เนาะเตี้ยนเติงหมายถึงหมายถึงหลอดไฟนะหรือว่ากระแสไฟหรือว่าไฟนะครับ โอเคไหมครับ อ่ะคำต่อไปครับ อ่าอักษรนี้อ่านว่าเหลย นะเหลย อ่าเหลยหมายถึง อืมฟ้าผ่า นะ ก็คือเสียง เสียงฟ้าร้องฟ้าผ่า อ่ะ ทุกคนลองดูอย่างตรงนี้นะครับ อันนี้คือ สายฟ้ามาก่อนก็คือคำว่าเมื่อสักครู่คำว่าเตี้ยน อันนี้คือแค่ แท็บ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  นะครับ จากนั้นก็เกิดเป็นเสียงขึ้นมาเลย เรียกว่าเหลย โอเคไหมครับ อันเนี้ยไม่มีเสียง มีแต่แสง อันเนี้ย มีแสงแล้วก็มีเสียงนะครับ โอเคเนาะ อ่า สัญลักษณ์นี้นะครับ เหมือนรูปกลองนะครับ ที่คนจีนเอาไว้ตีในงานรื่นเริง เพราะฉะนั้นคนจีนนะครับ ได้ยินเสียงฟ้าผ่าก็เหมือนกับเสียงกลองมันคลุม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 นะครับ ก็เลยเอาสัญลักษณ์ กลองหลายๆตัวเนี่ยดังพร้อมกัน โดนตีพร้อมกัน แบบเสียงฟ้าผ่านะ เสียงฟ้าผ่าฟ้าร้องเนี่ยดังเหมือนกับกลองหลายๆตัวเนี่ยมาตีพร้อมกันนะครับ ก็เลยเขียนเป็น อักษรนี้นะครับ อักษรจีนนะครับ อันนี้ก็คือกลองสี่ตัว อันนี้คือสายฟ้าที่อยู่ระหว่างกลองนะครับ ที่อยู่ระหว่างเสียงนะครับ อักษรคำว่าเหลยเนี่ยเขียนได้หลายอย่างนะครับดูกัน แบบนี้ก็ได้ นะครับ แบบนี้ก็ได้ สมัยก่อนเนาะ แบบนี้ก็เขียนกันนะสมัยก่อน แบบนี้ก็เขียนกัน โอเคไหมครับ อ่า จากนั้นนะครับ การที่ฟ้าจะร้องนะ ที่ฟ้าจะร้องเนี่ยมันต้องเกี่ยวกับนะครับประจุบนฟ้าก็คือเกี่ยวกับฝนนะครับ ก็เลยเขียนเป็นอักษรลักษณะนี้ เนาะ จากนั้นก็วิวัฒนาการเรื่อยๆ จากสี่เหลือสามนะครับ สามก็คือเยอะละเนาะ จากสามปุ๊บเอามาแค่หนึ่งอันเป็นตัวแทน สุดท้ายอักษรคำว่าเหลยเขียนแบบนี้นะครับ เป็นตัวแทน เพราะฉะนั้นอันนี้ไม่ใช่ทุ่งนานะ หมายถึงกลองทั้งสี่ตัว หรือว่ากลองนะครับ เสียงกลอง เสียงฟ้าผ่าที่ดังเหมือนกลองนะครับ เอาวิธีการเขียนครับ e อ่ะ อันนี้เอาว่าเหลยนะครับ โอเค ต่างกันนิดเดียวนะครับ อักษรเตี้ยนที่หมายถึงสายฟ้า นะครับ อ่า มีหาง เพราะสายฟ้ามีหาง เนาะ ต่อไปอักษรเตี้ยนไม่มีหาง เพราะว่าอักษรด้านล่างนี้เป็นตัวแทนของกรอง หลายตัวนะ แต่ย่อเหลือตัวเดียว โอเคไหมครับ อ่านว่าเหลย ไม่ใช่คำว่าตาเหลย ตาเหลยแปลว่าฟ้าร้องฟ้าแลบนะ โอเคไหมครับ เหลยเซิง เซิงหมายถึงเสียง นะครับ หมายถึง เสียงฟ้าร้องนะครับ โอเค วันนี้ก็เรียนเพียงเท่านี้เนาะสองตัวง่ายๆนะครับ เราพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ 再见。